TAR Sport ภูมิใจนำเสนอคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพื่อนๆเคยสงสัยหนึ่งเหตุการณ์หรือไม่ กับในช่วงเวลาที่บาสนั้นมายังโลกใบนี้ เพื่อปกป้องทัตสึมากิจากภัยพิบัติที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า มันเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ผมสงสัยมานานจนถึงณวันนี้ ว่าแล้วที่สุดตัวของคิงนั้นแข็งแกร่งจริง หรือเพียงแค่โชคดีเท่านั้น วันนี้เรามาหาคำตอบร่วมกัน เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็กไปเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้ต้องมาหาคำตอบให้ได้นะเพื่อนๆนะ ถ้าหากเป็นตัวละครอื่นแล้วไม่รู้ว่าความสามารถของคิงแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ยเราก็ไม่สงสัยอะไรครับ แต่ตัวละครอย่างบาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ที่มีพลังระดับมิติเนี่ยแต่กลับมองไม่ออกว่าคิงแข็งแกร่งหรือเปล่า มันก็คงเป็นไปได้ยาก เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ เราไปเริ่มกันเลยครับแม่คันปากเหลือเกินในคลิปนี้ ถ้าจะให้เล่าเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องกันแบบย่อๆเนี่ยผมก็จะเล่าไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันมารุมมาตุ้มเหลือเกิน แต่ก็จะมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับนั่นก็คือฝั่งมนุษย์ประหลาดนั้นได้เปรียบแล้วเหล่าฮีโร่นั้นตกอยู่ในความสิ้นหวัง แสงสว่างมันเริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ แต่ปลายทางที่มีแสงอันน้อยนิดนั้น มันก็กลายเป็นแสงที่เจิดจ้าเจิดจรัสหลังจากที่คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปรากฏกาย มนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรที่เผชิญอยู่ต่อหน้านั้น บุรุษเพียงคนเดียวเท่านั้นประจันหน้ากับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกร1 ต่อ 54 ล้านล้านตัว และหลังจากนั้นความได้เปรียบก็กลับมาสู่เหล่าฮีโร่อีกครั้งเพราะบุรุษเพียงคนเดียวเหล่ามนุษย์ประหลาดตกอยู่ในภวังค์แห่งความหวาดกลัว ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า แม้แต่จะก้าวออกไปข้างหน้าก็ไม่กล้าที่จะทำกลัวตาย กลัวคิงฆ่า คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร น่าสะพรึงกลัวเหลือเกินนะครับเพื่อนๆนะพอพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆ ก็คิงเป็นตัวละครที่โชคดีที่สุดในเรื่องของวันพันแมนนี่มันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่คิงจะโชคดีแล้วก็รอดจากเหตุการณ์ต่างๆมาได้ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับคิงจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองโชคดีและรอดมาเสมอ แม้แต่กระทั่งเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่คับขันแบบสุดๆแล้วไซตามะก็จะโผล่มาในช่วงเวลานั้นพอดิบพอดี กลายเป็นตัวละครที่จัดการแทนคิงตุ้มเดียวจอดหมัดเดียวจบ จนพวกเราเรียกไซตามะว่าเป็น Stand ของคิงไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่มันก็ถูกวางพล็อตมาแบบนี้ จนตัวผมเนี่ยเข้าใจว่าเอ๊ะหรือคิงนั้นเป็นตัวละครที่โชคดีจริงๆ ไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้น แต่ตัวละครที่ผมไม่คาดคิดที่สุดนะครับที่จะดูไม่ออกเพราะตัวละครอื่นมันดูไม่ออกไม่เป็นไร แต่ตัวละครอย่างบาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ที่มีพลังระดับมิติ ที่สามารถเล่นงานหรือยับยั้งสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า หรือต่อสู้ในมิติที่สูงกว่าเนี่ยกลับกลายเป็นดูไม่ออกเลยเหรอว่าคิงนั้นไม่ได้แข็งแกร่ง หรือว่าเอ๊ะ คิงนั้นแข็งแกร่งจริงๆแต่พวกเรายังไม่รู้ในปัจจุบันรู้อยู่เพียงคนเดียวนั่นก็คือตัวบาสนี่แหละหรือแม้แต่กระทั่งเหล่าเพื่อนๆของบาสจนทำให้ตัวของบาสเองไว้ใจในตัวของคิงแบบสุดๆเลยครับกับเหตุการณ์นี้ในช่วงเวลาที่มีการต่อสู้กันแบบปรุมมาตุ้มกันระหว่างกาโร่ร่างปีศาจแฟลชประกายแสงและแพลตินัมสเปิร์มในช่วงเวลานั้นครับตัวของกาโร่เองก็สามารถจัดการกับแพลตินัมสเปิร์มได้แล้วแฟลชประกายแสงเนี่ยโซไปก่อนเพื่อนเลยอันนั้นไม่พูดถึงนะครับสงสารเขาในช่วงเวลาเดียวกันบาสก็เห็นทัตสึมากิที่นอนสลบแน่นิ่งอยู่กับพื้นบาสได้เข้ามาและพูดคุยกับทัตสึมากิและยื่นมือไปให้เธอครับบอกให้เธอรับพลังจากเขาไปแต่แน่นอนล่ะด้วยความที่ทัตสึมากินั้นจำคำพูดของบาสได้ว่าให้พึ่งพลังของตัวเองไม่ใช่พลังของคนอื่นตัวของทัตสึมากิเองก็เริ่มรู้สึกว่าคนที่อยู่ต่อหน้าเขาไม่ใช่บาสเธอปฏิเสธรับพลังจากพระเจ้าในเวลาเดียวกันครับตัวของบาสก็มาทันเวลาจริงๆมาช่วยเธอจากการถูกล่อลวงจากพระเจ้านั้นและบาสก็อุ้มเธอเอาไว้คิงที่อยู่ใกล้ๆก็หันไปเจอนะครับแล้วก็ทักถามว่าเอ๊ะนายเป็นใครนะส่วนไซตามะที่เห็นก็บอกว่านั่นคือลุงบาสคิงเนี่ยก็น่าจะตกใจนั่นแหละเพราะว่าไม่เคยเห็นบาสตัวจริงสักทีได้ยินแค่ชื่อเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่1และเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดส่วนคิงนั้นแข็งแกร่งที่สุดนะครับตามฉายาบาสได้หันมาอธิบายกับทุกคนว่าในตอนนี้มันมีช่องว่างทางมิติเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นผลมาจากลูกบาศก์ก็ได้และในช่วงเวลาคับขันแบบนี้ครับตัวของบาสก็หันไปพูดคุยกับคิงว่านายคือคิงใช่ไหมคิงเนี่ยก็ตอบไปแบบฉันคือคิงบาสเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีสีหน้าที่สบายใจขึ้นครับและหลังจากนั้นตัวของบาสเองก็ฝากฝังทัตสึมากิให้คิงเป็นคนดูแลแน่นอนครับบาสต้องหันไปหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลานั้นเพราะคนที่จะปกป้องทัตสึมากิได้จะต้องแข็งแกร่งกว่าทัตสึมากิหรือแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องทุกคนในสถานการณ์ที่คับขันแบบนั้นได้และบาสก็บอกอีกว่าเขาจะต้องรีบไปหาพวกพ้องที่รออยู่และตัวของบาสเองก็วาร์ปไปยังมิติใดมิติหนึ่งนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นมิติที่สูงกว่าหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือผมเกริ่นให้กับเพื่อนๆฟังเดี๋ยวเพื่อนๆจะจำไม่ได้นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างอ่ะคราวนี้มาพูดคุยกันครับมันมีอยู่2ประเด็น2เหตุการณ์ด้วยกันที่เพื่อนๆอาจจะคิดและสงสัยว่าเอ๊ะคุณต้าคิดมากไปหรือเปล่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวของบาสเองจะรู้ฉายาของคิงว่าคิงแข็งแกร่งขนาดไหนสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติอย่างไรก็ตามคิงเนี่ยจัดเดียวจัดเต็มชนะฮุกไทยพิบัติก็คือเรียกได้เลยว่าเป็นฮีโร่คลาส S โดยกรณีพิเศษและเป็นคนที่ถูกยกย่องว่าแข็งแกร่งที่สุดเพราะไร้ซึ่งบาดแผลจากการต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดไม่ว่าภัยพิบัติระดับใดก็ตามเนี่ยจนได้รับฉายาว่าคิงฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกบาสอาจจะรู้เพียงแค่นี้เท่านั้นก็เป็นไปได้นะครับมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอคิดดีๆแล้วพอได้เห็นความสามารถของบาสแล้วมันเกิดกรณีที่2ที่ผมยังคาใจอยู่นะทุกวันนี้นั่นก็คือบาสจะไม่รู้จริงๆเหรอว่าคิงนั้นไม่ได้แข็งแกร่งจริงตัวของบาสเนี่ยน่าจะมองออกตั้งแต่ต้นแล้วว่าความสามารถของคิงมันขนาดไหน คนที่อยู่ในระดับมิติที่สูงกว่าขนาดนี้ คนที่ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าขนาดนั้น จะมองไม่ออกเลยเหรอว่าคิงจะไม่แข็งแกร่งเลยคิงเพียงแค่โชคดีเท่านั้น หรือว่าบาสเห็นอะไรในตัวคิงอยู่แล้ว แค่ไม่พูดออกมาเท่านั้นเอง ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายต้องฝากคนที่ตัวเองรัก คนที่เปรียบเสมือนกับน้องสาวหรือคนในครอบครัว กับคนที่ต้องไว้ใจได้ ตัวบาสเองเลือกที่จะฝากคิงแทนที่จะฝากไซตามะนะ แน่นอนครับในตอนหลังๆที่อาจารย์แก้บทมาใหม่เนี่ยตัวของบาสเองก็รู้แล้วว่าความสามารถของไซตามะนั้นอยู่ในระดับที่น่าค้นหาและตัวของบาสเองก็สัมผัสได้พอมันมีกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่ผมเนี่ยไม่เคยเอะใจคราวนี้ผมกลับมาเอะใจอีกครั้งหนึ่งว่าบาสเองก็น่าจะสัมผัสถึงพลังของคิงได้ แต่ไม่รู้ครับยังไม่เฉลยว่ามันคืออะไร และเพื่อนๆล่ะครับหาคำตอบได้หรือยังว่าตัวของคิงนั้นเพียงแค่เป็นบุรุษที่โชคดี หรือเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งมาก บุรุษที่จัดการมารุโกริเพียงหมัดเดียวเท่านั้น ถึงตัวมารุโกริจะสูงและยิ่งใหญ่ตะการตาอลังการงานสร้างสูง 240 เมตรก็ตาม คิงก็สามารถจัดการได้ตามคำบอกเล่า คิงใช้ดวงจันทร์เป็นกระสอบทรายเพื่อฝึกซ้อมเวลาที่ตัวเองเบื่อ คิงนำระเบิดที่สามารถทำลายกาแล็กซี่ได้โยนเข้าไปในหลุมดำเพื่อจะปกป้องโลก คิงใช้ความเร็วของตัวเองตัดผ่านแอปเปิลผ่านโมเลกุลผ่านอะตอม ซึ่งแอปเปิลเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโดนตัดขาดแล้ว ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าคิงแข็งแกร่งจริง แล้วคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เพื่อนๆตอบคำถามผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆนั้นพูดคุยกันเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็อยากจะรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์บอกกันมาด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณ bye bye ที่ฟังจนจบนะ รักทุกคนครับ จุ๊บๆ แล้วถ้าหากสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อคลิปหน้าครับ